การแสดงนาฏศิลป์และการละครไทย นาฏศิลป์และละครไทยเป็นศิลปะการแสดงที่สืบทอดมาแต่โบราณ ใช้ท่ารำดนตรี และการแสดงออกทางอารมณ์ ถ่ายทอดเรื่องราววัฒนธรรม แบ่งเป็นหลายประเภท เช่น โขน ละคร รำ ฟ้อน และรำวง การแสดงนาฏศิลป์และการละครไทยเป็นการแสดงที่ผสมผสานฟ้อนรำ ดนตรี และการขับร้องเข้าด้วยกัน โดยมีรูปแบบที่แตกต่างกัน เช่น โขน ที่เน้นการสวมหัวโขนและบทบาทตัวแสดงในเรื่องรามเกียรติ์ ละครที่เป็นการแสดงเป็นเรื่องราวพร้อมบทบาทตัวละครและเนื้อเรื่องที่หลากหลาย และรำหรือระบำที่เป็นการแสดงร่ายรำประกอบดนตรีโดยไม่มีเรื่องราว นาฏศิลป์ไทยมีรากฐานมาจากความเชื่อและวัฒนธรรม การรับอารยธรรมอินเดียและการเลียนแบบธรรมชาติ ก่อให้เกิดศิลปะการแสดงที่มีเอกลักษณ์งดงามและสะท้อนภูมิปัญญาของชาติไทย แบ่งออกไปตามสมัยดังนี้ สมัยสุโขทัย สมัยสุโขทัยมีการฟ้อนรำบูชาพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีระบำฟ้อนพื้นเมือง เช่น ฟ้อนเทียน ฟ้อนดาบ ใช้การขับรำนำและบรรเลงดนตรีประกอบการแสดง สมัยอยุธยา มีการแสดงโขนและละครเจริญรุ่งเรืองมาก มีละครหลวง ละครในสำหรับราชสำนัก และละครนอกสำหรับประชาชน และร่ายรำการขับร้องแบบมีแผนชัดเจน งดงามและเป็นทางการ สมัยธนบุรี มีการฟื้นฟูโขนและละครหลังจากสงครามเสียกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าตากสินทรงอุปถัมภ์การแสดงละครหลวงโจ๊งกลับมารุ่งเรือง การแสดงนิยมใช้ท่ารำและบทละครแบบสมัยอยุธยาเป็นหลัก
ประวัติบุคคลสำคัญของวงการนาฏศิลป์และละครไทย คนแรกนายกวี วรศลิน ประวัตินายกวี วรศลิน เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ที่กรุงเทพมหานคร เป็นบุคคลสำคัญในวงการนาฏศิลป์ไทย โดยเฉพาะในแขนงโขน ได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติในสาขาการแสดงศิลปะโขนและนาฏศิลป์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ท่านมีบทบาทสำคัญยิ่งในการอนุรักษ์พัฒนาและถ่ายทอดศิลปะโขนไทยมาตลอดกาลชีวิตทำงาน และเป็นแบบอย่างสำคัญของครูนาฏศิลป์ไทยในยุคปัจจุบัน ท่านเริ่มต้นการศึกษาที่โรงเรียนสังเวชวิทยาราม จนถึงระดับประถมศึกษาปีที่สาม ก่อนจะลาออกเพื่อมาฝึกหัดโขน โดยเริ่มต้นที่บ้านเจ้าพระยาวรพงศ์พิพัฒน์ และต่อมาได้ไปฝึกต่อที่วังสวนกุหลาบย่านเทเวศร์ นอกจากนั้นท่านยังศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนศรีอยุธยา จนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ควบคู่กับการฝึกฝนนาฏศิลป์อย่างจริงจัง เมื่อเข้าสู่วัยทำงาน ท่านเริ่มต้นรับราชการในฝ่ายโขนหลวงภายใต้การดูแลของพระยาวานร และต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ได้สมัครเข้ารับราชการทหารประจำกองพันทหารราบที่หนึ่ง ทหารรักษาวัง ก่อนจะย้ายกลับเข้ารับราชการในกรมศิลปากรอีกครั้งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ในตำแหน่งครูผู้สอนวิชานาฏศิลป์ในแผนก นาฏดุริยางค์ในโรงเรียนศิลปากร ซึ่งเป็นหน่วยงานต้นแบบ ของวิทยาลัยนาฏศิลป์ในปัจจุบัน
นำด้วยชยามพวานเอ๋ยทหารนา
เกสรธมาลาเออเอยกล้าการ
คนต่อมานางสาวจำเรียง พุฒประดับ นางสาวจำเรียง พุฒประดับ เกิดวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ที่ตำบลท่าทราย อำเภอกระแซง จังหวัดเพชรบุรี บิดาชื่อนายเปี่ยม และมารดาชื่อนางเจิม ปัจจุบันท่านอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สิบสาม ซอยศรีสุกรี ถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด แขวงเขตคลองตัน กรุงเทพมหานคร ท่านเป็นศิลปินและครูผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์ไทย และเคยรับราชการในวิทยาลัยนาฏศิลป์ภายใต้กรมศิลปากรที่มีความเชี่ยวชาญรอบด้านทั้งกระบวนการและการแสดงนาฏศิลป์ทุกประเภท โดยเฉพาะบทตัวนาง นางสาวจำเรียง พุฒประดับ เป็นผู้อนุรักษ์แผนการแสดงนาฏศิลป์ไทยเดิม สร้างสรรค์และประดิษฐ์นาฏศิลป์ผลงาน ละคร นาฏศิลป์หลายชุดให้กับวิทยาลัยนาฏศิลป์ รวมทั้งร่วมในการออกแบบหลักสูตรวิชานาฏศิลป์ไทย วิทยาลัย มหาวิทยาลัย โดยช่วยพิจารณาหลักสูตรและพัฒนาร่างหลักสูตรรายวิชาตลอดจนสื่อการเรียนการสอนระดับปริญญา นอกจากนี้ท่านยังรับหน้าที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาและวิทยากรอบรมเกี่ยวกับวิชาศิลปะนิพนธ์ นิเทศและการสอนวิชานาฏศิลป์ไทย ทั้งในวิทยาลัยนาฏศิลป์ส่วนกลางและส่วนภูมิภาค รวมถึงหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจและองค์กรเอกชน ในด้านการแสดงท่านเป็นศิลปินผู้โดดเด่น ดีเด่น และมัก เป็นหัวหน้าคณะไปแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมกับต่างประเทศ มีบทบาทสำคัญในการเป็นแม่แบบด้านการแสดงตัวนางและได้การยอมรับในวงการนาฏดุริยางคศิลป์ไทยมาเป็นเวลายาวนานมากกว่า ห้าสิบ ปี